บ้านผักขะเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงมัธยมปีที่ 3 นะครับ มีนักเรียน ทั้งหมด 133 คน มีครูและบุคลากร 15 คนนะครับ สภาพทั่วไปคือนักเรียนส่วนใหญ่นะครับ อาศัยอยู่กับ ตายายอยู่กับย่านะครับ ซึ่ง มีฐานะค่อนข้างจะยากจนถึงยากจนมากๆนะครับ นักเรียนเกิน 50% นะครับ เกินร้อยละ 50 อยู่ในครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนมากๆนะครับ ในวันมาเรียนปกตินะครับ เด็กๆก็จะได้รับทานอาหารกลางวันจากอาหารกลางวันของโรงเรียนนะครับ ซึ่ง ก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณนะครับ มาเฉพาะนักเรียนในระดับ ชั้นอนุบาลนะครับจนถึงป .6 นะครับ ส่วนนักเรียนในชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3นั้นนะครับ ก็ไม่ได้รับงบประมาณนะครับ จากทางภาครัฐนะครับ โรงเรียนก็ต้องจัดหามาเองนะครับ ซึ่งเป็นภาระในส่วนนี้ทำให้โรงเรียนต้อง ประสานขอรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง หรือวัตถุดิบต่างๆ จากหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ ตลอดระยะที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะไม่เพียงพอนะครับ ในส่วนของระดับประถมนั้นนะครับ การจัดทำอาหารก็ เป็นไปตามโปรแกรมนะครับสคูลลันนะครับ แต่ก็ประสบปัญหาอยู่ในเรื่องของวัตถุดิบนะครับ มีราคาค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ แต่งบประมาณที่ได้รับก็เพิ่มนิดเดียวนะครับหัวละ1 บาทนะครับ ก็ ทางโรงเรียนก็พยายามที่จะจัดเมนูที่เกิดประโยชน์ แล้วก็ คุ้มค่านะครับ ครบตามโปรแกรมสกูลลันช์นะครับคือมีเนื้อ มีผัก มีผลไม้นะครับ ให้เด็กได้กินอิ่มนะครับ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ในส่วนของระดับอนุบาลและก็ประถมศึกษา แต่ในส่วนของมัธยมนะครับ ซึ่ง เป็นวัยที่เด็กกำลังโตกำลังกินนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นภาระอยู่นะครับ การที่จะให้โรงเรียนนะครับได้ จัดหาเมนูอาหารที่แปลกใหม่นะครับสำหรับ สนองความต้องการของเด็ก เพื่อให้เด็กได้ทดลองได้ชิมได้ลิ้มลอง นะครับ ตาม โลกกระแสโลกของปัจจุบันเนี่ยกระแสสังคมออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าเด็กจะ ท่องโลกออนไลน์เยอะนะครับ ก็จะเห็นอาหารตามกระแสที่เขานิยม ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นเกาหลีวัยรุ่นไทยวัยรุ่นญี่ปุ่นนะครับพวกนี้นะครับ ก็ได้เรียกร้องนะครับ ให้ทางโรงเรียนนี่ จัดหาให้ได้ชิมให้ได้ลิ้มลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ แต่ก็ยังประสบปัญหาอยู่นะครับ เนื่องจากงบประมาณแล้วก็วัตถุดิบที่จะเอามาใช้ นะครับ ไม่มีนะครับ ในส่วนของ การประสานนะครับ ขอรับการสนับสนุนอาหารกลางวันนะครับ เงินสนับสนุนนี้เพื่อที่จะเอามา สมทบในส่วนของงบประมาณที่ได้จากภาครัฐนี่โรงเรียนก็ต้อง ดำเนินการอยู่มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะจากทางผู้ คณบดีผู้มีจิตศรัทธานะครับคหบดีต่างๆนะครับ แต่ก็มันก็ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของด้านการจัดการเรียนการสอนนะครับ โรงเรียนก็พยายามที่จะจัดการเรียนการสอน บูรณาการนะครับ ผ่านโครงการเกษตร นะครับ เพื่อที่จะได้ผลผลิตเหล่านี้ มาสมทบนะครับ ซึ่งก็ที่ผ่านมาโรงเรียนเราก็ทำมาโดยตลอดแล้วก็ทำค่อนข้างจะได้ผลดีนะครับ แต่ เมื่อ ฤดูฝนที่ผ่านมานะครับ ประสบปัญหากับพายุโนรูเข้านะครับ ทำให้ พืชผัก แล้วก็บ่อปลาที่เราเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งกำลังให้ผลผลิตอย่างเต็มที่นะครับ หายไปกับน้ำนะครับหายไปกับน้ำนะครับ ก็เกิดปัญหามาในภาคเรียนนี้แล้วก็ภาคเรียนต่อไปนะครับ ในส่วนที่ เด็กนะครับ เด็กรุ่นใหม่นะครับ เขาจะนิยมในเรื่องของอาหารที่ แปลกๆใหม่ๆตามกระแสโซเชียลนะครับ ก็ โรงเรียนก็พยายามที่จะทำนะครับ ที่จะจัดโปรแกรมจัดเมนูให้นะครับ แต่ก็ทำได้เพียงแค่ ให้เห็นนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ให้ได้ชิมเพียงเล็กน้อยนะครับ ถ้าจะให้รับประทานจริงๆ ได้สัมผัสรสชาติอย่างเต็มอิ่มจริงๆ ก็คงเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ การที่จะ สร้างโอกาสนะครับ ให้เด็กได้มีโอกาสได้สัมผัสลิ้มลอง แล้วก็เรียนรู้รสชาติของอาหารเหล่านี้เนี่ย นะครับ ก็คงจะต้อง ประสานนะครับ ขอความ อนุเคราะห์ขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับว่า ทำยังไงนะครับ เราจะให้นักเรียนของเรานี้ได้ สัมผัสรสชาติของอาหารที่เขาดูว่า มัน น่าสนใจนะครับในส่วนของ โรงเรียนนะครับ ก็คงจะกำลังที่จะสนับสนุนในเหล่านี้ก็คงจะไม่มากนะครับ